วันนี้เราจะมาบันทึก เงินเพิ่มของเดือนกุมภาพันธ์นะคะของนายดีจริงนะคะ เราจะเข้าไปในเงินเพิ่มแล้วก็ เงินเพิ่ม รายได้อื่นโบนัสนะคะ เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ สอง สองสองห้า แปดนะคะ เป็นแปดศูนย์สองสองห้าห้าแปดนะคะ กดปุ่มโอเคนะคะ กดปุ่มเพิ่มนะคะ รหัสพนักงานนะคะเป็นศูนย์สองเป็นนายดีจริงแน่นอนนะคะ วันที่นะคะเราจะเป็นวันที่สิ้นเดือนนะคะ วันที่ยี่สิบแปด เดือนสองห้าแปดนะคะ ประเภทเงินเพิ่มนะคะ ถ้าหากเราจะไม่ได้กดปุ่ม ประเภทเงินเพิ่มนะคะ เป็นเบี้ยขยันนะคะ ใส่จุดแล้วกด enter นะคะ กดเลือกเบี้ยขยันนะคะ ยอดเงินนะคะเป็น หนึ่งหมื่น นะคะ ก็กด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นของนางงามจริงดีพร้อมนะคะ กดศูนย์สาม ใส่วันที่ ที่แปดศูนย์สองสอง ห้าแปดนะคะ ใส่จุดแล้วกด enter เรียกเงินนะคะ เพิ่ม ยอดเงินนะคะจำนวน หนึ่งพัน บาทค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราทำการ escape ออกค่ะ ตอบ yes ค่ะ นะคะ ค่ะ จะพบว่าจะมีสองรายการนะคะ นะคะ งามจริงนะคะ ใส่ยอดเงินผิดนะคะ เป็น หนึ่งพัน นะคะ